นั่งเหยียดขาก่อนสักพัก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่าง ตอนนี้รู้สึกว่าเมื่อยหลายหลาย ไปเฮ็ดงานเมื่อวานนี่ คือยืนจนโตจังทุกคน แข้งขามันเนาะเริ่มพังละ เฮาก็เริ่มแบบมีอายุอานาแล้วนะจักหน่อย มันก็เริ่มพังแล้วทุกคน ร่อยหรอไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ โอ้ย เบิ่งข้างนอกกับพ่อข้างนอกนะคะ เบิ่งเอาโลดทุกคนค่ะ นั่งเฮ็ดเต็งเคงอยู่ <laughs> นั่นคือกิจกรรมคืออยู่นำกันก็อยู่ไผอยู่มันจั่งซี้ล่ะทุกคน เวลาได้พ้อหน้าพ้อตากันก็จิกกันจักหน่อย สองผัวเมียเป็นจั่งซี้มาตลอด <laughs> ก็เอิ้นว่าบ่จิกแน่ก็บ่รู้เรื่องกันนะคะ เอ้า เป็นจั่งใดน้อ สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน บ่ได้ถามไถ่กันทางไลฟ์สดจักเทื่อเนาะค่ะ คิดว่าถ้ามีโอกาสก็สิได้ไลฟ์สด แต่ว่าก็ด้วยความที่ว่าเฮาก็อยากผลิตคลิปออกมาให้ทุกคนได้เบิ่งณช่วงนี้เนาะ ทั้งการเป็นอยู่เอย การไปเที่ยวเอย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไปเที่ยวเล่นนอกบ้านนี่แหละ ผักป่านู่นนี่นั่น มันหลายเนาะ หลายอย่างหลายแนว ข้อยก็อยากแล่นลงไปหาเฮ็ดข้อคิดคลิปให้ซุมเจ้าเบิ่งพร้อม แล้วก็มีมื้อนี้ล่ะก็ได้นั่งในจักหน่อย ก่อนสิออกไปหาเอื้อยนั่นเองเนาะค่ะ ข้อยก็สิได้เตรียมพร้อมซะก่อน นางก็ชวนแยงๆอยู่ว่า ปะไปย่างดง ไปย่างป่าพะนะ ก็เตรียมพร้อมไว้เบิด แต่ก็อยากจะเว้าซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิพาไปทางโคกทางดงอยู่ เอา ยืดออกไป มื้อนี้ใส่แขนเอานะคะ ว่าสิตั้งกล้องก็บ่ได้ตั้ง ด้วยความที่เฮามาใช้ชีวิตโดนๆเนาะค่ะ ก็ยังมีเรื่องเล่าอีกแหละ มีคนถามซะเหลือเกินเนาะ บ่แม่นแค่ว่าคนอยู่ทางเดียวกันนะคะ แต่ว่าส่วนหลายเนาะก็สิเป็นทางบ้านเฮาเนาะค่ะ ถามไถ่กันมาเนาะค่ะ FC น่ารัก น่ารัก แมวนะคะ บ่แม่นเจ้าของนะนี่ แต่ว่าเขามาอาศัยอยู่นำเฮาตลอด กินนอนอยู่นี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ถามไถ่กันเข้ามาเนาะ ด้วยความหวังดีเนาะค่ะ มาอยู่เมืองนอกก็เห็นเจ้าจ่มแยบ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 อยู่ว่าลำบากซะเหลือเกิน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ต้องใช้เงินหลาย ใช้นู่นนี่นั่นหลายเกินไป เอาเล่าสู่ข้อยฟังดูว่าเจ้ามาอยู่เมืองนอกนี่ เจ้าได้อิหยังแหน่ในตัวตนของเจ้านี่ เจ้าได้ดีอิหยังบ้างแหน่แล้ว โอ้ยเนาะ คือจั่งว่าผู้ใดก็เว้าออกปากออกว่าไปอยู่เมืองนอกนี่ทุกข์ยากลำบากหลาย แล้วละตัวเจ้าเองเป็นจั่งใด เจ้าก็มาเอาออกมาในทางเดียวกันกับผู้อื่นคือกันแท้ว่าซั่น อันนี้ก็สิเล่าสู่ฟังนี่ล่ะทุกคนค่ะ บ่ต้องอันนี้มากมายเนาะค่ะ เอาใจเย็นๆ เดี๋ยวข้อยก็สิเล่าสู่ฟังอีหลีนี่ล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เตรียมพร้อมให้ดีนะคะ นี่คือคำตอบที่สาวสว่างสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ เอาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกสบายจริงไหมเนาะค่ะ สบายบ่ในพื้นฐานโดยทั่วไปนะ ให้บอกเลยว่าสบาย บ่ต้องไปเบิ่งอย่างอื่นบ่ต้องไปซีโดซีเดหม้องอื่นเลย สบาย แต่ถ้าเขามาอยู่ในเรื่องครอบครัว เรื่องบ้านเรื่องค่าอยู่ค่ากินบ่หรือว่าเรื่องการที่จะเฮาไปทำมาหากิน ไม่ง่าย มันยาก สิบอกแค่ซ้ำนี้ล่ะ ยาก <laughs> ถ้าอยู่ซื่อๆนี่สบาย แต่ถ้าอยู่ซื่อๆแล้วจะบ่ได้หยังเลย เจ้าสิอยู่ซื่อๆอยู่บ่ข้อยถามแน่นะ กับข้อยข้อยก็บ่อยากเลือกที่จะอยู่ซื่อๆเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็บ่อยากให้เขาเป็นภาระผู้เดียวบ่อยากให้ถือว่าเจ้าของมาเป็นภาระเขาบ่อยากถือว่าเฮามาอยู่ทางนี้แล้วเฮาต้อง เอ้ย เป็นแม่บ้านเป็นผีเฮียนนะบ่เอานะคะสาวสว่างบ่มักเป็นจั่งซั้นอยากจะออกไปไสมาไสได้ด้วยตัวของตัวเอง แล้วเฮ็ดหยังก็ตามนะคะเฮาก็ต้องรู้จักว่า เออ อันนี้ของเฮาได้จากน้ำพักน้ำแรงของเฮานะคะบ่อยากสิไปแบบคอยเอาเธอที่รักฉันขอแน่ฉันสิไปซื้ออันนั้นอันนี้บ่ไหวค่ะ อันนี้สไตล์จั่งซั้นข้อยบ่ไหวอีหลีก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นคือเขานะคะข้อยก็เลยใส่ถือว่าจั่งใดก็ตามเฮามาอยู่ทางนอกแล้วน่ะเฮามีอย่างหนึ่งนะคะที่ดีกว่าผู้อื่นก็คือว่าเฮาสามารถเฮ็ดงานเป็นรายได้ของเจ้าของ แล้วมันก็ได้หลายกว่าอยู่บ้านเฮาถามว่าหลายกว่านั้นบ่ก็หลายกว่าอยู่นะคะ ด้วยที่ว่าเรตของเงินนั่นเองเนาะค่ะ มันแตกต่างกันสิเว้าจั่งซี้ให้ฟังคักๆโลดบาดนี้คนทั่วไปนี่สิเบิ่งเมียฝรั่งนี่แบบว่าหรูหรามาเฮาได้เงินนี่โอ้เป็นกอบเป็นกำมาอยู่เมืองนอกนี่คือสิเป็นก้อนทองเลยหยิบมีเฮียน อย่าไปเปรียบเทียบกันไว้เบิดทุกชีวิตนะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตทางนี้นั่นแต่ละคนแต่ละฝ่ายบ่ได้คือกันทุกคนค่ะ คือกันกับเฮียนเจ้ากินข้าวกับอันแกงกบแม่นบ่กับข้อยกินจ้ำแจ่วอยู่เป๊ะเป๊ะนอนจนวินแล้ววินอีกก็เป็นจั่งซั้นล่ะจ้ะนะลวกผักทุกมื้อทุกมื้อจั่งซี้นั่นละเป็นจั่งซั้นบ่แตกต่างกันดอกจ้าเฮียนไผเฮียนมันนะคะ ผู้ใดมีดีก็คือว่าเขาได้ดี มาตั้งแต่เขาหรือว่าเขามีของดีอยู่กับตัวของเขา แต่ว่ากับเฮาเนาะเฮาเป็นมนุษย์เงินเดือนจั่งซี้เฮาก็เฮ็ดงานพยายามอยู่แบบว่าให้อยู่ให้จั่งใดอยู่ให้เจ้าของมีสุขนั่นเองบ่แม่นว่าหาแต่ความทุกข์ให้เจ้าของบ่แม่นเด้อจ้ะผู้ใดเขาก็อยากหาความสำบายให้เจ้าของ แต่ด้วยความว่าเฮามาอยู่เมืองนอกแล้ว ความสำบายมันก็สิน้อยลงเด้ เพราะหยังเวลาเราคิดนะคะบ่แม่นว่าเฮาคิดเอาแต่เพื่อเจ้าของเฮาต้องคิดว่าเพื่อส่วนรวมครอบครัวเป็นหลัก เพราะอะไรถึงยึดติคตินี้ เพราะว่าเขาเป็นลูกคนไทย สิว่าพ่อแม่เลี้ยงดูมาจั่งซั้นก็ว่าได้สิว่าพ่อแม่สั่งสอนมาจั่งซั้นก็ว่าได้นะคะครอบครัวข่อยหัดให้กันอยู่จั่งซี้นะคะอยู่เป็นแบบเข้าใจกันและกันปัญหาชีวิตตัวใดมันแก้ให้กันได้ก็แก้ไป ซอยเหลือกันและกัน แต่ถามว่าสิมาเดือดร้อนฮ้อนเรื่องเงินกันบ่บ่จ้ะ อยู่นำกันสามพี่น้องทั้งนี้บ่เคยเดือดร้อนฮ้อนเงินเรื่องนี้ มีบ่มีจั่งซี้มีหยังแบ่งกันกิน ข้อยก็เลยสำบายในจักหน่อยในเรื่องจั่งซี้นะคะทุกคนก็หามาแล้วก็ส่งเสียทางบ้านนิดๆหน่อยๆไปเพราะว่าพ่อแม่เฮาเพิ่นบ่ได้ต้องการอิหยังจากลูกเต้าเพิ่นว่าแม่นเอามาจากลูกจากเต้าแล้วก็บ่ได้ใช้จ่ายหยัง อยู่เรือนนี่ถ้าอยู่ซื่อๆเพิ่นก็บ่อยู่อีกเด้พ่อแม่ข้อยน่ะ ข้อยสิเว้าคักโลดนี่มันข้อแตกต่างกันกับเรือนผู้อื่นเนาะอันนี้คือเรือนเจ้าของ เว้าแล้วก็จั่งซี้เลยล่ะ เพราะว่า ถ้าสิไปบอกว่าแม่เอ้ยพ่อเอ้ยมื้อนี้ไปพากันไปกินอาหารอันจังหวัดนู่นจังหวัดนี่บ่หรือว่าไปเที่ยวตลาดนัดเอาเงินไปสักปึ้งของผู้ข่อยบ่เคยสอนกันในลักษณะนั้นนะคะ นี่คือความเป็นจริง พ่อแม่เลี้ยงใส่ไร่ใส่นา ใส่ฮั้วใส่สวน ข่อยก็เลยเป็นเด็กน้อยจั่งซี้มาตั้งแต่ใดเฒ่ามากก็จั่งซี้คือเก่า ก็เลยบ่ได้แบบไปใส่ใจกับเรื่องนู่นนี่นั่นมากมาย นะคะ เนี่ยเบิ่งดูเนี่ยบ่ทันได้เว้าโดนก็ติ๊งๆมานะคะนี่ล่ะทุกคนบ่ต้องไปคิดหยังหลายเนาะค่ะมาเล่าสู่กันฟังชีวิตการเลี้ยงดูของเฮามันแตกต่างกันแล้วบาดความคิดความอ่านก็สิแตกต่างกันออกไปเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็ตามเนาะในเรื่องราวจั่งซี้นั่นสาวสว่างสิเล่าให้ยาวๆแต่ว่าสิออกเป็นรายคลิปไปเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้นั่นก็คือสิต้องฟ้าวแล่นอีกแล้วล่ะเบิ่งทรงนะคะ เพราะว่าเอื้อยก็ยังถ่าอยู่ข้างนอกอยู่ข้อยก็เลยสิได้บอกคุณชายแล้วว่าข้อยสิออกไปข้างนอกแต่ว่าบอกเกริ่นเพิ่นไว้แล้วล่ะ คือเมื่อวานก็ออกไปเฮ็ดงานก็หนีเพิ่นหนีอีกหนีไปเรียนว่าไปเรียนไปเที่ยวก็บ่นะคะก็ไปเฮ็ดงาน เบิ่งนั่น เขามาแล้ว <laughs> เฮ็ดแจ้เบิ่งถอยมา <laughs> โอ้ยเล่นกับเมียจั่งซี้ล่ะทุกคนค่ะเอ้าเว้าให้ฟังพ่อซ้ำใดซ้ำหนึ่งซะก่อนเด้อจ้ะเพราะว่าสิออกไปข้างนอกแล้วนะคะเตรียมตอกเตรียมตัวก่อน นั่นล่ะทุกคนฝากติดตามกันนำเด้อจ้ะอย่าฟ้าวหนีห่างกันไปไสเพราะว่าการที่ได้พบปะกันแล้วเนาะค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็น มิตรหมายที่ดีงามเลยล่ะค่ะ แต่สาวสว่างก็บ่ได้มานั่งไลฟ์สดตลอดเนาะค่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกคนอีหลีนะคะ ซึ่งด้วยน้ำใจอีหลีที่เขามาติดตามแล้วก็ ทั้งมาเว้านัวหัวม่วนกัน คอมเมนต์นะคะ ทุกๆคอมเมนต์สาวสว่างรับด้วยใจอีหลีสิถูกสิควรจังใดนะคะก็รับด้วยใจเลย เพราะว่าเฮาก็ต้องรู้เนาะค่ะว่าความคิดของเฮามันแตกต่างกัน บางอย่างก็คลิกบางอย่างก็บ่คลิกเนาะค่ะ นี่คือมาเล่าสู่กันฟังก่อน สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสาวสว่างก็ต้องแล่นก่อนนะคะพอไว้ซ้ำนี้ซะก่อนมาบอกกันต่อคลิปหน้าเด้อจ้าซ้ำนี่ล่ะหวัดดีจ้าให้อยู่ดีมีแฮงสู้ผู้สู้คนเด้อจ้าไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายจ้า